สมรภูมิเบอร์ลิน คือการรบครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายของกองทัพเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นการรบเพื่อปกป้องกรุงเบอร์ลิน เมืองหลวงแห่งอาณาจักรไรช์ที่สามอันยิ่งใหญ่ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวความห้าวหาญของนักรบทั้งเยอรมันและสหภาพโซเวียตในสมรภูมิเบอร์ลินกันครับ สมรภูมิกรุงเบอร์ลินเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตรุกผ่านแนวตั้งรับของกองทัพเยอรมันที่วิสทูลาและโอเดอร์มาได้ แม้ทหารเยอรมันจะต่อสู้เพื่อรักษาที่มั่นของตนอย่างสุดกำลังแล้วก็ตาม แต่ด้วยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มากกว่าอย่างชนิดที่เทียบกันไม่ได้ ก็ทำให้แนวหน้าของเยอรมันถูกเจาะทำลายลงได้อย่างไม่ยากเย็นในช่วงนี้เองที่ฮิตเลอร์ตัดสินใจย้ายที่มั่นจากรังหมาป่าที่เมืองรัสเทนเบิร์กในปรัสเซียตะวันออกมาบัญชาการรบในการป้องกันกรุงเบอร์ลินด้วยตนเอง ในขณะที่ฝ่ายเสนาธิการของเขาต้องการให้ฮิตเลอร์ย้ายกลับไปที่กองบัญชาการในปรัสเซียตะวันออก แต่เขาก็ปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าเขาจะต่อสู้เพื่อปกป้องนครเบอร์ลินร่วมกับทหารและชาวเยอรมันจนวินาทีสุดท้าย สำหรับการรุกของสหภาพโซเวียตในครั้งนี้นำโดยจอมพลกิออร์กีชูคอฟ ได้ใช้กำลังทหารของกองทัพแดงจำนวนมากมายมหาศาลมากกว่า สองล้านห้าแสน นาย รถถังมากกว่า หกพัน คัน อากาศยานประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ลำ นับเป็นการใช้กำลังพลที่มากที่สุดอีกครั้งหนึ่งในการรบเพียงสมรภูมิเดียวในสงครามโลกครั้งที่สอง ในเวลานี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่สามารถหยุดยั้งการรุกของกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตที่รุกเข้าสู่เยอรมันได้อีกแล้ว กองทัพแดงเคลื่อนพลเข้าหากรุงเบอร์ลินด้วยความเร็วเฉลี่ยวันละ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร พวกเขารุกผ่านปรัสเซียตะวันออกและหยุดการรุกลงชั่วคราวเมื่ออยู่ห่างจากกรุงเบอร์ลินเพียง หกสิบ กิโลเมตร ทางตะวันออกตามแนวแม่น้ำโอเดอร์ จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด การรบรอบๆกรุงเบอร์ลินก็เปิดฉากขึ้น ซึ่งณเวลานี้ตัวเมืองถูกป้องกันโดยกองทัพเยอรมันและหน่วยทหาร เอส เอส ตลอดจนกลุ่มยุวชนฮิตเลอร์ที่ประกอบกำลังมาจากเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบถึงสิบหก ปี พร้อมทั้งยังมีกองกำลังรักษาดินแดนหรือโฟกสตรุม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่เคยผ่านการเป็นทหารมาก่อน หรือเป็นทหารผ่านศึกจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งกองกำลังต่างๆที่ป้องกันกรุงเบอร์ลินตั้งแต่รอบนอกกรุงเบอร์ลินมานั้น เยอรมันมีกำลังอยู่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น นาย จากห้วงเวลาวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้าเมษายน การรุกของทหารกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตเต็มไปด้วยความสูญเสีย เนื่องจากทหารเยอรมันทำการต่อสู้อย่างทรหด กองทัพแดงต้องสูญเสียรถถังไปถึง สองพันแปดร้อยเจ็ด คัน ส่วนใหญ่สูญเสียจากการต่อสู้ด้วยอาวุธต่อสู้รถถังแบบพันเซอร์ฟาวส์ ซึ่งความสำเร็จของอาวุธชนิดนี้ทำให้สหภาพโซเวียตนำไปปรับปรุงเป็นต้นแบบในการพัฒนาเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังแบบ อาร์ พี จี อันโด่งดังในปัจจุบันนั่นเอง และในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ซึ่งเป็นวันเกิดของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ปืนใหญ่ของกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตก็เปิดฉากยิงถล่มนครเบอร์ลินอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่อง การยิงดำเนินไปจนสิ้นสุดลงเมื่อเยอรมันยอมแพ้ ประมาณกันว่า กองทัพแดงใช้กระสุนปืนใหญ่มากกว่า สอง ล้านนัด และนับเป็นการยิงปืนใหญ่ที่ใช้กระสุนมากกว่าการทิ้งระเบิดของเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรเหนือนครเบอร์ลินตลอดทั้งสงครามเสียอีก ขณะเดียวกัน ทหารกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตก็เริ่มเปิดฉากโจมตีปีกของกองทัพกลุ่มวิสทูล่าของเยอรมัน และในวันต่อมาทหารกองทัพแดงก็รุกเข้าสู่นครเบอร์ลินทางทิศเหนือ ฮิตเลอร์บัญชาการรบในการรักษากรุงเบอร์ลินด้วยตนเองจากบังเกอร์หลบภัยซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังของที่ทำการอัครมหาเสนาบดี เขาสั่งให้กองทัพที่ เก้า รักษาแนวตั้งรับที่คอร์ตบุชเอาไว้ แต่ก็ได้รับการคัดค้านจากฝ่ายเสนาธิการของเขาว่าหากไม่ถอนกองทัพที่ เก้า ออกมาอย่างทันท่วงที กองทัพที่ เก้า ของเยอรมันจะตกอยู่ในวงล้อมของกองทัพแดงและต้องถูกทำลายลงในที่สุด สถานการณ์เป็นไปอย่างสิ้นหวังสำหรับฝ่ายเยอรมัน แม้ทหารเยอรมันจะทำการต่อสู้อย่างเหนียวแน่น โดยทำการดัดแปลงที่มั่นตามซากอาคารให้เป็นป้อมปราการ แต่ทหารของกองทัพแดงก็ยังคงรุกคืบหน้าเข้ามาเรื่อยๆ จากอาคารหนึ่งสู่อีกอาคารหนึ่ง จากถนนสายหนึ่งสู่ถนนอีกสายหนึ่ง มีหลายครั้งที่ทหารของทั้งสองฝ่ายต้องทำการรบแบบประชิดตัว ส่งผลให้เกิดการสูญเสียอย่างหนัก เนื่องจากไม่มีฝ่ายใดต้องการจับเชลยให้เป็นภาระในการรบที่ยืดเยื้อติดพัน นอกจากนี้รถถังของกองทัพแดงแบบ ที สามสิบสี่ แม้จะมีศักยภาพในการรบในทุ่งกว้าง แต่เมื่อทำการรบในเมืองที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ซากปรักหักพังเหล่านั้นก็กลายเป็นสิ่งกีดขวางการเคลื่อนที่ของรถถัง ทำให้ประสิทธิภาพของรถถัง ที สามสิบสี่ ด้อยลงไปอย่างมาก ในทางตรงกันข้าม เยอรมันได้ใช้รถถังทุกชนิดที่มีอยู่ในการตั้งรับอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการซุ่มซ่อนอยู่ตามซากอาคารหรือตามมุมถนน สามารถสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายกองทัพแดงเป็นอย่างมาก ในห้องประชุมสรุปสถานการณ์ภายในบังเกอร์ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ท่านผู้นำได้กล่าวกับฝ่ายเสนาธิการของเขา โดยยอมรับว่าแผนการต่างๆในการรบกับฝ่ายสัมพันธมิตรและสหภาพโซเวียตในสงครามโลกครั้งที่สองของเขาล้มเหลวลงอย่างสิ้นเชิง พร้อมทั้งกล่าวหาฝ่ายเสนาธิการว่าเป็นต้นเหตุของความล้มเหลวทั้งมวล ท้ายที่สุดฮิตเลอร์ได้ประกาศว่าสงครามครั้งนี้เยอรมันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้ว แต่เขาจะยังคงยืนหยัดอยู่ที่นี่จนวินาทีสุดท้าย ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน กองทัพของสหภาพโซเวียตก็รุกเข้าสู่ตัวเมืองทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ และเจาะแนวตั้งรับของเยอรมันมาจนถึงสถานีรถไฟรอบกรุงเบอร์ลิน ขณะเดียวกันกำลังเสริมของฝ่ายเยอรมันที่ฮิตเลอร์สั่งการให้เข้ามาเสริมแนวป้องกันในกรุงเบอร์ลิน ก็ไม่สามารถฝ่าวงล้อมทหารกองทัพแดงเข้ามาในเมืองได้ตามแผนการที่วางไว้ มีเพียงหน่วยทหาร เอส เอส ของอาสาสมัครฝรั่งเศส สังกัดกองพันจู่โจมชาเลอมานจำนวนประมาณ สามร้อยสี่สิบ นายเท่านั้นที่สามารถฝ่าวงล้อมเข้ามาได้ โดยกองพันจู่โจมชาเลอมานได้เข้ารับผิดชอบในพื้นที่ส่วน ซี ที่มีการโจมตีจากกองทัพแดงรุนแรงที่สุด ทหารอาสาสมัครฝรั่งเศสเหล่านี้เลือกที่จะสละชีวิตในการปกป้องกรุงเบอร์ลินมากกว่าที่จะเดินทางกลับฝรั่งเศสในฐานะผู้ทรยศต่อประเทศของเขา ซึ่งโทษของพวกเขาก็คือการถูกประหารชีวิตนั่นเอง ดังนั้นทหารฝรั่งเศสจากกองพันจู่โจม เอส เอส ชาเลอมานจึงพร้อมที่จะต่อสู้จนถึงที่สุด ทหารจากกองพันจู่โจมชาเลอมานได้เข้าสมทบกับทหาร เอส เอส จากกองพลทหารราบยานเกราะอาสาสมัคร เอส เอส ที่ สิบเอ็ด นอร์ทแลนด์ที่ล่าถอยมาจากการปะทะกับทหารกองทัพแดงและมาบรรจบกันที่บริเวณแฮมันพลัส การรบเปิดฉากขึ้นเมื่อรถถังของกองทัพแดงพยายามตีฝ่าแนวตั้งรับของทหาร เอส เอส ฝรั่งเศสที่เทมเพิลฮอฟแอโรโดมแต่ก็ถูกกลุ่มยุวชนฮิตเลอร์จำนวนประมาณ หนึ่งร้อย คน ซึ่งมาสมทบกับกองพันจู่โจมชาเลอมานทำการโจมตีด้วยเครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังแบบแพนเซอร์ฟาวส์จนสามารถทำลายรถถังของกองทัพแดงได้ สิบสี่ คัน อีกทั้งยังใช้ปืนกลหนักเพียงหนึ่งกระบอกตั้งมั่นอยู่บนสะพานทำการระดมยิงอย่างรุนแรงจนสามารถหยุดยั้งการรุกของทหารกองทัพแดงที่จุดนี้ได้เป็นเวลานานถึงเกือบ สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อมากองพลทหารราบยานเกราะอาสาสมัคร เอส เอส ที่ สิบเอ็ด นอร์ทแลนด์ก็ได้รับคำสั่งให้นำรถถังแบบไทเกอร์จำนวน แปด คันและปืนใหญ่อัตจรที่เหลืออีกจำนวนหนึ่งไปจัดแนวตั้งรับที่สวนสาธารณะของกรุงเบอร์ลินแต่ก็ต้องพบกับยุทธวิธีการรุกแบบใหม่ของกองทัพแดงนั่นคือการระดมยิงด้วยปืนใหญ่อย่างรุนแรงแบบปูพรมใส่ที่มั่นของทหารเยอรมันทีละตารางหลาทีละอาคารทีละถนนจนที่มั่นตลอดจนอาคารต่างๆพังย่อยยับไปในพริบตาก่อนที่ทหารของกองทัพแดงจะจัดชุดจู่โจมชุดละ แปดสิบ นายพร้อมรถถังคุ้มกันเข้าเคลียร์พื้นที่ อย่างไรก็ตามแม้ทหารกองทัพแดงจะรุกอย่างหนักหน่วงแต่ทหาร เอส เอส ของเยอรมันก็ต่อสู้อย่างทรหดรถถัง King Tiger ของกรมยานเกราะ เอส เอส ที่ สิบเอ็ด แฮร์มานฟอลซาซ่าของเยอรมันที่เข้ามาสมทบในการป้องกันกรุงเบอร์ลินสามารถทำลายรถถัง ที สามสิบสี่ ของกองทัพแดงที่รุกเข้ามาได้จำนวนหนึ่งก่อนที่จะถูกทหารกองทัพแดงทุ่มกำลังเข้าโจมตีทุกทิศทุกทางจนต้องล่าถอยไปตั้งรับอยู่บริเวณรอบๆหลุมหลบภัยของอดอล์ฟฮิตเลอร์ในขณะเดียวกันกองพันจู่โจมชาวเลอมานของอาสาสมัคร เอส เอส ชาวฝรั่งเศสก็ร่วมกับกองพลทหารราบยานเกราะอาสาสมัคร เอส เอส ที่ สิบเอ็ด นอร์ทแลนด์พร้อมกับรถถัง King Tiger และรถถังแบบแพนเทอร์จำนวนหนึ่งทำการต่อสู้กับทหารกองทัพแดงในพื้นที่เขตหนุยโคลนอย่างดุเดือดจนกระทั่งทหาร เอส เอส ทั้งหมดพร้อมกับรถถังแบบแพนเทอร์ถูกล้อมกรอบในพื้นที่สังหารของทหารกองทัพแดงก่อนที่จะระดมยิงอาวุธทุกชนิดเข้าใส่อย่างถี่ยิบส่งผลให้ทหาร เอส เอส ของเยอรมันกว่าครึ่งเสียชีวิตส่วนที่เหลือแตกกระจัดกระจายแต่ก็ยังคงไม่สิ้นพิษสงพวกเขาแบ่งกำลังออกเป็นสองส่วนแล้วทำการตั้งมั่นอยู่รอบๆศาลาว่าการเมืองหนุ่ยโคลน อย่างไรก็ตามการรุกของทหารโซเวียตเต็มไปด้วยความรุนแรงจนทหาร เอส เอส ของเยอรมันที่อ่อนล้าไม่สามารถรักษาที่มั่นดังกล่าวไว้ได้ต้องถอนกำลังกลับมาตั้งแนวป้องกันบริเวณโรงละครโอเปร่าของกรุงเบอร์ลินส่วนทางด้านกองพลทหารราบยานเกราะอาสาสมัคร เอส เอส ที่ สิบเอ็ด นอร์ทแลนด์ของเยอรมันก็ต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนักเช่นเดียวกันจนต้องล่าถอยไปสู่พื้นที่ส่วนราชการในเขตป้องกันส่วน แซด ส่วนทหาร เอส เอส ฝรั่งเศสสังกัดกองพันจู่โจมชาเลอมานก็ถูกยิงถล่มอย่างรุนแรงด้วยอาวุธทุกชนิดจนต้องย้ายฐานที่มั่นไปยังสถานีรถรางสตัตมิเทอร์ เป็นที่น่าสังเกตว่าระหว่างการรบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนั้นทหาร เอส เอส ของเยอรมันทุกหน่วยได้ทำการรบอย่างห้าวหาญจนสามารถทำลายรถถังของกองทัพแดงลงได้ถึง หนึ่งร้อยแปด คันในจำนวนนี้เป็นผลงานของกองพันจู่โจมชาลูมานทหารอาสาสมัครฝรั่งเศสของกองทัพเยอรมันจำนวน หกสิบสอง คัน ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนทหารกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตก็เจาะแนวป้องกันของทหารเยอรมันเข้ามาถึงตัวเมืองชั้นในได้แล้วพยายามเข้ายึดอาคารกองบัญชาการตำรวจลับเกสตาโปในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนแต่ก็ถูกทหารหน่วย เอส เอส ที่อยู่ภายในตัวอาคารตอบโต้จนต้องล่าถอยกลับไป ในวันที่ สามสิบ เมษายนทหารกองทัพแดงเริ่มเปิดฉากเข้าโจมตีอาคารรัฐสภาซึ่งมีทหาร เอส เอส และทหารเยอรมันกว่า ห้าพัน นายตั้งมั่นอยู่ภายในอาคารโดยมีการดัดแปลงอาคารรัฐสภาดังกล่าวให้กลายเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ซึ่งมีทั้งปืนกลหนักและปืนใหญ่วางเป็นแนวป้องกันอยู่ภายในอาคารการโจมตีของทหารกองทัพแดงสหภาพโซเวียตเปิดฉากขึ้นโดยเริ่มจากการยิงสนับสนุนของปืนใหญ่และจรวดคัตยูชาจำนวนนับไม่ถ้วนที่ระดมยิงเข้าใส่ตัวอาคารรัฐสภาอย่างไม่ลืมหูลืมตาก่อนที่ทหารราบของกองทัพแดงจำนวนสามกองพันจะรุกเข้าสู่ตัวอาคารทหาร เอส เอส ของเยอรมันต่อสู้อย่างทรหดเป็นเวลานานถึงสองวันจนถึงขั้นประชิดตัวโดยทหารกองทัพแดงพบว่าทุกซอกทุกมุมในอาคารรัฐสภาแม้ในท่อระบายน้ำของอาคารก็เต็มไปด้วยทหาร เอส เอส ที่พร้อมจะต่อสู้จนถึงที่สุด ในการรบที่อาคารรัฐสภานี้มีทหารเยอรมันและทหาร เอส เอส เสียชีวิตกว่า สองพันห้าร้อย นายและอีก สองพันหกร้อย นายถูกจับเป็นเชลย ในขณะที่การรบบริเวณอาคารรัฐสภาดำเนินไปอย่างดุเดือดนั้นในเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนภายในบังเกอร์ของฮิตเลอร์เขาก็ได้ลงนามในพินัยกรรมและเข้าสู่พิธีสมรสกับอีวาบราวน์ซึ่งพิธีสมรสนั้นจัดอย่างง่ายๆในขณะเดียวกันทหารของกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตก็ข้ามสะพานโมเกอร์มาได้และเริ่มกระจายกำลังเข้าสู่ถนนและอาคารต่างๆในกรุงเบอร์ลินเริ่มต้นที่กระทรวงมหาดไทยแต่ทหารโซเวียตก็ไม่สามารถรุกคืบหน้าไปได้มากนักเนื่องจากขาดการสนับสนุนจากปืนใหญ่ที่ยังไม่สามารถข้ามสะพานโมเกอร์ตามมาได้เนื่องจากสะพานได้รับความเสียหายอย่างหนักทหารของกองทัพแดงพยายามรุกคืบหน้าต่อมาแต่ก็ถูกทหารเยอรมันที่อยู่ภายในตัวเมืองตอบโต้จนต้องล่าถอยกลับไปอย่างไรก็ตามในวันต่อมาสะพานโมเกอร์ได้รับการซ่อมแซมเสร็จสมบูรณ์จากทหารช่างของกองทัพแดงแห่งสหภาพโซเวียตรถถังและปืนใหญ่ของกองทัพแดงก็เริ่มเคลื่อนกำลังเข้าสู่ตัวเมืองเพื่อทำการยิงสนับสนุนทหารราบโดยทำการยิงทำลายอาคารทีละหลังจนอาคารต่างๆถูกทำลายลงจนหมดสิ้น และในที่สุดในวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที อดอล์ฟ ฮิตเลอร์และอีวาบราวน์ก็ได้ปลิดชีวิตตัวเองลงในบังเกอร์ของเขา เมื่อข่าวการเสียชีวิตของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์แพร่กระจายออกไป ทหารเยอรมันและทหาร เอส เอส ก็พยายามแหวกวงล้อมออกจากกรุงเบอร์ลิน เพื่อเล็ดลอดออกไปมอบตัวกับทหารสหรัฐอเมริกาหรือทหารอังกฤษ ซึ่งพวกเขาเชื่อมั่นว่าจะปฏิบัติต่อพวกเขาดีกว่าทหารของกองทัพแดงแห่งสหภาพโซเวียต ในขณะที่ทหารเยอรมันและทหาร เอส เอส พยายามแหวกวงล้อมออกจากตัวเมืองนั้น กำลังทหารกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตก็หลั่งไหลพลั่งพลูเข้าสู่กรุงเบอร์ลินอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ดูเหมือนว่าความพยายามที่จะหลบหนีออกจากกรุงเบอร์ลินแทบจะเป็นไปไม่ได้ พวกเขาถูกทำลายลงทีละหน่วย ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม รถถังไทเกอร์คันสุดท้ายของกองพลทหารราบยานเกราะอาสาสมัคร เอส เอส ที่ สิบเอ็ด นอร์ทแลนด์ ก็ถูกทำลายลงขณะพยายามหลบหนีข้ามสะพานไวเดนดัมเมอร์ จนกระทั่งในวันที่ สอง พฤษภาคม ทหารอาสาสมัคร เอส เอส ชาวฝรั่งเศสของกองพันจู่โจมชาวเลอมานที่เหลือกำลังพลเพียง สามสิบ นาย ก็เล็ดลอดหนีมายังดินแดนของทหารอเมริกันทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเอลเบอร์ได้ และในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้เองที่นครเบอร์ลินก็ตกเป็นของกองทัพแดงอย่างเด็ดขาด แม้จะมีการต่อต้านออกไปอีก สองถึงสาม วันก็ตาม และในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เยอรมันก็ประกาศยอมแพ้อย่างไม่มีเงื่อนไข นับเป็นการปิดฉากสงครามโลกครั้งที่สองในทวีปยุโรปลงอย่างสิ้นเชิง ท่ามกลางความสูญเสียของกำลังพลทั้งสองฝ่าย ซึ่งมีการประเมินความสูญเสียไว้ว่า ทหารกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตมีผู้เสียชีวิตจากการสู้รบในกรุงเบอร์ลินประมาณ แปดหมื่น นาย บาดเจ็บและสูญหายกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นาย ส่วนเยอรมันสูญเสียทหารประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย ในการรบตั้งแต่การรุกรอบนอกกรุงเบอร์ลิน และเสียชีวิตเฉพาะการรบในกรุงเบอร์ลินกว่า สองหมื่น นาย สุภาพสตรีชาวเยอรมันกว่า หนึ่งแสน คนที่ตกอยู่ในวงล้อมของทหารกองทัพแดงของสหภาพโซเวียต ถูกข่มขืน ถูกคุกคามทางเพศ เพื่อเป็นการแก้แค้นที่ทหารเยอรมันได้กระทำอย่างโหดร้ายทารุณในระหว่างการรุกเข้าสู่สหภาพโซเวียตในช่วงที่ผ่านมา สมรภูมิที่กรุงเบอร์ลิน เป็นสมรภูมิอันยิ่งใหญ่ของทหารทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือกองทัพเยอรมันและทหาร เอส เอส ที่ต่อสู้เพื่อรักษาที่มั่นสุดท้ายและศักดิ์ศรีความเป็นชาติของตน ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งคือทหารของกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตที่ต่อสู้เพื่อหาหนทางยุติสงครามอันยืดเยื้อยาวนาน อย่างไรก็ตามแม้ทั้งสองฝ่ายจะมีจุดมุ่งหมายและจุดจบที่แตกต่างกัน แต่การรบที่กรุงเบอร์ลินก็นับเป็นการต่อสู้ที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและความเสียสละ